สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คุณแม่กำลังตัดไอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คุณแม่กำลังจะตัดไอตัว ใบเตยอะค่ะทุกคน เอา ใส่แช่ช่องฟิตไว้อะค่ะไว้ทำกับข้าวเนาะ คุณแม่จะชอบ เวลาเราทำข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนาะ ค่ะ ก็คุณแม่ก็จะเอาใบเตยเนี่ยใส่หรือบางทีเราทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณแม่จะไม่ค่อยได้ทำขนมไทยอะค่ะ ถ้าทำขนมไทยเนี่ยก็จะใส่ใบเตยด้วยมันก็จะหอมเนาะแต่คุณแม่ไม่ค่อยได้ทำนะคะ คุณแม่ก็จะเก็บไว้ ใส่ในตัว ข้าวมันไก่อะค่ะ เดี๋ยวนะคะ พอดีวันก่อนไป ร้านไทยที่ลีดมานะคะ ก็เลย ไปได้มา มันเขาจะขายเป็น แพ็คอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อย่างนี้เนาะนะคะ มาเป็นแบบยาวๆอย่างนี้นะคะแพ็คนี้ประมาณ 2.19 ปอนด์เอ้ยเท่าไหร่ 2.39 อะค่ะ ก็จะเอามาล้างก่อนนะคะ ประโยชน์ของไอ้ใบเตยนี่ก็มีเยอะเนาะบางคนก็ชอบแบบว่า ต้มน้ำดื่มเนาะต้มน้ำดื่มค่ะใส่ในขนมไทยใส่ในทำสังขยาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็แต่คุณแม่ไม่ค่อยมีเวลา ก็จะเนี่ยค่ะตัดไว้ บางคนเขาทำขนมขายเขาก็ แบบซื้อมาสดๆแล้วก็ แบบไม่ต้องแช่ฟิตอะไรเงี้ยแต่คุณแม่ไม่ค่อยได้ทำก็นานๆทำกับข้าวทีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจะล้างแล้วก็ใส่ช่องฟิตเอาไว้ ตัดแล้วก็ใส่ช่องฟิตเอาไว้ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่29 เอ้ย30นะคะทุกคนค่ะพรุ่งนี้วันสิ้นปีเนาะ วันสิ้นปีอ่ะพรุ่งนี้วันศุกร์วันนี้วันพฤหัสที่เท่าไหร่30ธันวา2564คุณแม่ก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้วนะคะวันนี้ก็เลยแบบลง ทำคลิปแล้วก็ มาทักทายท่านผู้ชมเนาะค่ะ อาจจะลืมคุณแม่ใหม่ในอังกฤษไปแล้วนะคะ <laughs> คุณแม่ก็นะคะไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะทำไปเรื่อยๆช่วงว่างๆคุณแม่ก็ทำคลิปโหลดบ้าง ถ้าไม่ว่างคุณแม่ก็หายไปเลยนี่ก็เป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะคะก่อนเนี่ยค่ะทุกคนคะ คุณแม่ก็จะตัดเนาะอย่างนี้แล้วก็ใส่ ไอตัวในช่องฟิตไว้ค่ะ เดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะคะ ขากล้องก็แบบ <laughs> ขากล้องพังนะคะทุกคน ใส่นี่อย่างเงี้ย ไม่แน่ใจเสียง <laughs> การ์ตูนของแฮร์รี่เขาเข้าไปในคลิปหรือเปล่า เดี๋ยวคุณแม่จะทำอันนี้เสร็จแล้วก็จะพาน้องเขาไปเดินนะคะ ไปเดินรับอากาศบริสุทธิ์เนี่ยค่ะทุกคน แบบนี้เนาะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย 2.19 2.39 ปอนด์นะคะ ได้ใส่ในหุงข้าวได้แบบหลายรอบเลย ทำกับข้าวได้หลายรอบ หมายถึงเอามาใช้ทำเนี่ยค่ะ ใช้ประโยชน์อะได้เยอะอยู่นะคะ ก็ไล่อากาศออกนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะทุกคนค่ะ แบบนี้พับๆถุงอย่างนี้เนาะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟิตค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะพาแฮร์รี่เขาไปเดินรับอากาศบริสุทธิ์นะคะ ตากแดดนิดนึง เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีแดดหลังจากตั้งแต่วันคริสต์มาสแล้วค่ะทุกคน วันที่ 25 เนาะ แทบไม่จะไม่มีแดดเลยนะคะ เนาะ แล้วก็แต่วันนี้อากาศดีนะคะ ฟ้าเปิดก็เลยเดี๋ยวจะพาน้องเขาไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็มาทักทายเพื่อนๆเนาะ มาทักทายเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ ก็คิดอยู่ว่าตัวเองจะทำต่อดีหรือไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนค่ะ แต่คิดไปคิดมาก็อ่ะเดี๋ยวว่างๆเราก็มาทำไปเรื่อยๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คงไม่ได้มีตั้งจุดมุ่งหมายเป้าหมายแล้วว่าเราจะผ่านกฎหรือไม่ผ่านกฎนะ <laughs> คือค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็วันนี้คุณแม่ก็ขออวยพรเนาะให้ทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาชมคลิปคุณแม่ในวันนี้นะคะ ก็แฮปปี้มีความสุขนะคะ แล้วก็รับปีใหม่เนาะ ปีใหม่ ปี 2565 เนี้ยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะ แฮปปี้แฮปปี้เนาะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้ตัวโรคโควิดเนี่ยมันแบบว่ายังไงอะให้ทุกคนผ่านพ้นโรคนี้ไปได้ด้วยดีเนาะ มีวัคซีนมีอะไรก็ขอให้แบบว่าสามารถที่จะ protection ตัวเองได้อะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณแม่ขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ ช่วงคุณแม่ว่างๆสะดวกๆนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ ยังไงสำหรับคนที่เพิ่งแวะเข้ามาติดตามคุณแม่นะคะ แวะเข้ามาชมเนาะ ได้ผ่านเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ใหม่ในอังกฤษด้วยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ